กดีที่สุดนะครับผมก็ตอนนี้นะครับที่ผมพูดอยู่ตอนนี้คือช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะครับผมสี่โมงเย็นผมจะมีตัวอย่างนะครับที่ผมกดมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะพูดแบบเดียวกันนะครับผมทั้งหมดจะเป็นตอนหกโมงเช้านะครับถึงเก้าโมง เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับผมตั้งแต่เที่ยงแล้วก็มายันสี่โมงนะครับแล้วก็สี่โมงถึงสองทุ่มนะครับผมอันนี้จะเป็นช่วงเวลาสี่โมงสองทุ่มนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าช่วงเวลานี้จะแตกดีหรือเปล่านะครับผมจะขึ้นตัวอย่างนะครับผมช่วงเวลาก่อนหน้านี้ให้คุณผู้ชมดูนะครับแบบรวดเร็วนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับผมไป
และนี่คือสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนเวลาสิ้นก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่ง
You're listening to
และนี่คือสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนเวลาสิ้นก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องกลิ้งมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือและนี่คือสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนเวลาสิ้นก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องดิ้นมา
โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สาวถ้ำนะครับผมกับการทดลองช่วงเวลาแตกดีตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะครับผมด้วยงบห้าร้อยบาทเหมือนเดิมเท่ากันนะครับผมนะกับช่องสล็อตพลัง ไปนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยโอ้ยเสียงลง <laughs> แล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ เบ็ดสิบบาทก่อนแล้วกันนะครับเปิดมาสิบไม้ก่อนนะคุณผู้ชมนะ งบห้าร้อยบาทนะครับทดลองให้ดูเลยว่าช่วงเวลาไหนเนี่ยแตกดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมน่าจะเห็นตัวอย่างการพูดต้นคลิปไปแล้วนะครับว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับในช่วงต้นคลิปนะครับอืมจะมีช่วงเวลาไหนบ้างนะครับแล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูแบบรวดเร็วนะครับมา ลุยกันยาวๆคุณผู้ชม โอ้โหแล้วเปิดมาดอกนี้ครับคุณผู้ชมมีสิทธิ์ลุ้นนะเนี่ยโอ้ อ่ะ เฮ้ย อย่าว่า ติดอ่ะสิบไม้ติดอ่ะ โอ้โหไม่ติดโอเคไม่เป็นไรนะครับไปที่เบ็ดห้ากันต่อแล้วก็จัดอีกสิบไม้นะครับ สตาร์ทนี่เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างยากนะครับ ยากในระดับที่ว่า ถ้าดวงไม่ดีจริงๆเนี่ยดอกใหญ่นี่ออกยากเลยนะ scatter ดอกใหญ่นะคุณผู้ชมคือ scatter เกมเนี้ยมันออกค่อนข้างง่ายเว้ยแต่ว่ามันจ่ายเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ scatter ที่จ่ายเนี่ยผมเห็นน้อยมากอ่ะสิบไม้ตีไปหนึ่งไม้อ่ะที่จ่าย นะ ก็ต้องลุ้นอีกทีอ่ะคุณผู้ชมว่าเฮ้ยแม่งไม้ไหนจะจ่ายวะไม้ไหนจะไม่จ่ายวะ ผมก็โอ้ย <laughs> โทษทีครับเสียงเก้าอี้ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เล่นสาวถ้ำอ่ะบางทีคือโอ้โหไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายเลยอ่ะ โอเค ไปสิบไม้คุณผู้ชม มา ดูดิว่าสี่โมงเย็นเราเนี่ยจะไปได้รอดกันหรือเปล่านะครับ สวยครับ โอเคสวยครับ อุ้ยแล้ว scatter มาสามตัวคุณผู้ชมมีสิทธิ์แล้วหัวใจมันเต้นตึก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 ปึ๊บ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 โอ้โหมาจริงโอ้โหจะติด A สักตอกดีสักนิดนึงนะ ได้ต่ออีกยาวอ่ะคุณผู้ชมโอเคจ่ายแล้วครับ free spin นะครับแต่มาดูกันอีกทีนะครับว่าในฟรีเราจะจ่ายหรือเปล่านะครับเพราะว่าปกติสาวถ้าไม่จ่ายฟรีครับจ่ายคือสิบไม้ในหนึ่งไม้อ่ะคุณผู้ชม สิบในหนึ่งอ่ะที่มันจะจ่ายอ่ะ โอกาสน้อยครับ มาคูณแปดมาละ สวยๆงามๆครับสี่โมงเย็นครับ ปึ๊บมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับสวยงามครับโอ้แล้วเคต่ออีกหนึ่งร้อยหกสิบครับสวยๆครับนี่ bet สิบนะคุณผู้ชมและจัดต่อแล้วฟ้ามาแน่ฟ้าโอ้โหเรียบร้อยมาอีกสองร้อยครับไม้นี้จ่ายเฉยเลย โอ้ my god หนึ่งพันเก้าร้อยครับคุณผู้ชมไม้นี้จบไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ เดือดเดือดครับขึ้นมา สองพัน เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยงบห้าร้อยบาทนะคุณผู้ชมนะ โอ้ my god อุ้ยจ่ายเฉย ไม้นี้จ่ายเฉยครับคุณผู้ชมโอ้ สุดจริงๆว่ะสาวถ้ำอ่ะ เอา ให้มันรู้แล้วรู้รอดรู้ข้อรู้แค้วไปเลยนะครับ สุดท้ายเอ้า เคเอ้ย เอ มาสวยครับแล้วมาอีกร้อยหนึ่งครับผมแล้วจัดสิบต่ออย่างนี้ Y มาแถวสามแล้วเปลี่ยนเป็น A และ A ไม่ลงองค์ไม่เหล่ครับผมโอ้โหจบไป สองพันสามร้อย นะครับผมเฮ้ย สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับหรือว่า สองพันสามร้อย นั่นแหละนะครับตีเลยกลมๆสำหรับไม้นี้นะครับผมโอเค นะครับเดี๋ยวไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมนะครับแต่ว่ากำไรนะกำไรของไม้อื่นๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่ออีกสักนิดแล้วกันดูอีกสักสามสิบไม้ถ้าไม่เข้าผมพอแล้ว ในเบ็ดสามสิบนะครับลองเสี่ยงดู ได้สัก สองพัน นะ ลองเสี่ยงดูเผื่อเข้านะครับ ขออนุญาตกดเทอร์โบแล้วกันนะคุณผู้ชมเพื่อความรวดเร็วนะครับอุ้ย เดี๋ยวมาดูสามสิบไม้ถ้าเข้าก็คือดีนะครับถ้าไม่เข้าก็คือผมพอแล้วนะครับกำไรแค่นี้ก็เกินเยียวยาแล้วเฮ้ย โอ้ my god แล้ว big win มาอีกครับรางวัลก้อนโตมาอีกแปดร้อยครับคุณผู้ชมโอ้โหพอเลยดีกว่าอย่างเงี้ย นะครับ ถือว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคุ้มค่ากับการลงทุนสุดเลยนะคุณผู้ชมช่วงสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับก็ ผมว่าน่าจะดีสุดแล้วแหละเดี๋ยวไปดูในช่วงเวลาอื่นเปรียบเทียบดูแล้วกันเนาะคุณผู้ชมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมกับสาวถ้ำงบห้าร้อยทดลองช่วงเวลานะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับผม